เริ่มครับเป็นทางด้าน สุขสวัสดิ์ครับได้เขี่ยบอลเริ่มเล่นครับตามอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บอลอยู่ที่แจ็ค หมายเลขหก แจ็ค ยิงเลยครับโอ้โห ออกแรงเตะครับ แล้วเป่าแล้วไม่ใส่สับแข้งนะให้ไปเหลืองเลยครับ โอ้โห ไม่มีความพร้อมเลยครับ บอลอยู่ที่เป่าจับบอลไม่อยู่ สุขสวัสดิ์ได้บอล แจ็ค แจ็คยิงอีกทีเตะบล็อก วันนี้ดูเกมเหนื่อยๆนะสุขสวัสดิ์ พอเล็ก มาที่แจ็ค เจ้าเป่าจังหวะนี้แล้วยังไงครับ ไม่ได้อะไรครับเป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมา โอ้โหแล้วหลุดเลยครับด็อก กระโดดแล้วโอ้โห ยิงไม่ดีครับ ฉีกหนีเซนเตอร์มาได้สวยครับแหม จังหวะยิงเนี่ย ไม่ดีครับ เอาเป็นจ่ายพลาดอีกสี่ ด็อก เอาด็อกแหม
มันไม่เป็นเลยเปล่า ไม่เป็นเลย มันก็ไม่เป็นเลย แต่ไวคล่องอยู่นะ
ไม่ไม่มีเสียงนะเอเบียนยิงจังหวะนี้ตีเซฟมาได้ ออกบอลเร็วครับมาที่สี่
กองเชียร์ดังมาก
สองเลิกครับ วี ไอ พี นะ ที่ตกค้าง เอาตัวรอดมาได้ เอ วี เอ เปิดขึ้นหน้ามาเป้าหมายที่เป่า ระวังนะครับเป่า อดีตนักเตะราชดำเนินนะเจ้าเป่านะ ทุกวันนี้ก็อ้วนขึ้นนะครับ แหม่เป่า ระวังกันด้วยครับจังหวะนี้ ได้ฝ่าครับ เอ็ม บี เอ
คนบางเลย
ถึงยิงขึ้นผ่านโอ้โหแหมเกือบมุดแล้วเจ้าปิงยังเซฟไว้ได้ เป็นลูกเตะมุมครับ เจ้าแจ็คหลุดขึ้นมาแจ็คดวลกับเซนเตอร์ มาที่ด็อกออกไปที่คอเล็กเติมขึ้นมาไม่ใช่ครับแม่ขอโทษทีครับ ระวังครับ ด็อกหมายเลขหก ไม่เข้ากรอบ เจ้าเป็น จับไม่ดีสุขสวัสดิ์จะสวนแถงขึ้นมาที่แจ็ค ไหลให้กับน้อยกว่านี้ฟาวครับแหมมีมือมากระแทกจากด้านหลังนะ
อ้าว โดนพักหน่อย เดินเอาใจหน่อย
น้ำสองปีประตูขึ้นนำแล้วทางด้าน ไดโนเสาร์นะขึ้นนำแล้วครับ
เอาใจหน่อยเอาใจหน่อย
เอ พี สามสิบห้านะครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วตอนนี้มาดูสามหนึ่งก่อนครับได้ฟรีคิกครับ สุขสวัสดิ์ทอดมาระเบิด จังหวะนี้กลางประตูเลย และลูกสูงไม่ดีครับอ้าวแล้วโอ้โหสกัดไม่ดีครับ เอ็ม บี เอ เหมือนจะดักได้แล้วในจังหวะแรกครับ แต่จังหวะสองนี่ไปสกัดแล้วไปเข้าทางเจ้าตีครับ ยิงจ่อจ่อเข้าไปเลยตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมีการขอเปลี่ยนตัว เอ็ม อี เอ หมายเลขแปดลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ สุขสวัสดิ์ก็เปลี่ยนนะครับหมายเลขห้าลงไปครับ โอ้โห ไล่ตีเสมอจนได้ครับทางด้านสุขสวัสดิ์ครับ นี่ต้องบอกว่าผ่านไปครึ่งทางของ เล็กแรกนะแม่ต้องบอกว่ามีลุ้นแชมป์เต็มตัวสุขสวัสดิ์ทอดมาระเบิดนะฮะ ยังไม่แพ้ใครครับสี่ห้านัดที่ผ่านมา ผลงานนี้ต่างย่องมายิงลิบลับครับเนี่ย
เฮ้ยอย่าพลาดพิงเลย อย่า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 พลาดพิงกัน เออ ไม่ใช่มาไม่เต็มมีแค่นี้
ยิงโอ้โห เอาแล้วผลงานตอนนี้เป็นเกมของสุขสวัสดิ์แล้วหลังจากได้ประตู
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมือออกแล้วเจ้าตีเปล่า
เดี๋ยวรอดูเลขสอง
ยังมีเลขสองอีกเหรอ
เลขแรกจะถอนทีมแล้วแหละ
เหลืองบล็อก
แข่งแข่งเย้าเยือนด้วยพี่หนุ่ม
มีหมายเลขหก โลกนี้เรียนล่างหนึ่งนะครับ จำชื่อไม่ได้ แล้วเจ้าเป่าพีคโอ้โหแหม ทำได้ดีมากแล้วเจ้าเป่าเลยจังหวะยิงนี่มันโดนไม่เต็มครับนี่เป็นรุ่นพี่ของเมสซี่เจนะครับเทคนิคกีฬาการเล่นนี่ คล้ายๆกันนะแหม มันขี้เหล้าเขาจะเป่าครับมันเลยได้แค่นี้ครับ เจ้าแจ็ค โดนบีบเร็วครับ เอ็ม บี เอ ตอนนี้ เอาตัวรอดมาได้คอลิกอ่ะเปิดไปดิจ่อจ่อเจ้าปีออกมาเซฟให้ได้โอ้โห ระวังครับระวังด้วยครับสวนสี่ ย้อนหลบมาสวนมาอย่างดี แต่ทิ้งครับโอ้โหแลกกันสนุกครับ เอาละเกมสนุกครับในช่วงครึ่งหลังครับแจ็ค ระวังไหมครับ ขอโทษขอโทษกันด้วยครับดีครับนั่นแหละครับ อ่าผู้ตัดสินไม่ ไม่รออ้ายเข้าไปเตือนครับ เราแจ็คเจ็บครับ จังหวะเมื่อคู่นี้แลกกันสนุกนะ เดี๋ยวมีเกือ ได้ประตูเจ้าปิงเนี่ยยังออกมาเซฟได้เร็วครับ สุขสวัสดิ์สวนกลับครับผู้รักษาประตูของ เอ็ม บี เอ ก็ออกมาเซฟได้ดีครับ ไม่เป็นรองครับ เอ็ม บี เอ ไม่ว่าเจอใครครับ เพียงแต่ช่วงท้ายเกมนี่จะแผ่วครับ ไหวหรือเปล่าเจ้าแจ็ค ไม่ไหวเปลี่ยนตัวเลยครับอ่าเดินกระเพกไม่ไหวครับเปลี่ยนตัวเลยนะ กัปตันทีมนะ ออกแล้วเข้าใหม่ได้นะ ได้ฟรีคิกแล้วจังหวะนี้เจ้าสี่หมายเลขเจ็ด ยิงแล้วติดบล็อก พอเลยครับเมื่อกี้นะเกือบทำทีมเกือบทำทีมเสียประตู บีบเร็วนะ เอ็ม บี เอ การบีบเร็วเนี่ยได้ผลนะสุขสวัสดิ์นี่ต่อบอลไม่ขึ้นเหมือนกันนะ สุขสวัสดิ์ครับ เล่นที่แคบๆเอาวางมาด้วยครับ จะสวนเป่าเป่าเจอกับคอนี้มีมือไว้เหนียวครับได้ฟาว เป่าจะเล่นเร็วไม่มีเพื่อนครับ สัญญาณนกหวีดเลยครับ
นนนนใส่เพลงให้พี่
ใส่เพลงให้ด้วยครับ
ลากกลับมาลากกลับมาใหม่ตั้งแต่ต้น ลากกลับมาไงลากตรงที่มันวิ่งอะ
โอ้โหไม่ดีเลยจังหวะนี้ มีอะไรขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับสุขสวัสดิ์นะครับ เจ้าตีออกนะ หลังนี่ หายไปจากเกมส่งเจ้าดอลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ พอเลยมาที่แบ็คขวาหมายเลขหก ยิงไกลโอ้โห เอ็ม บี เอ จะได้แต้มแรกหรือเปล่าครับวันนี้มีแต้มยังไม่รู้ ยังไม่มีครับ ลุ้นแต้มแรกแล้ววันนี้ โยนยาวมาปิงเป้าหมายที่ด็อกเป่ามือสาวตู เอ็ม บี เอ เป่าพลิกเป่าเจอคอลิสเป่าแถมแล้วยิงด้วยซ้ายติดบล็อกแม่โดนลุมสองก็บอกแล้วเจ้าเป่า ดอก ด ไม่ไม่ดีครับเหยียบจ่าย้อนหลังเพื่อน เอาตัวรอดมาหมายเลขสิบห้าระวังนะแปดยกขึ้นมาเป่า เป่าแล้วแต่ ไปฟาวต่อนะ ถือว่าแพ้กันนะเสียแย่งกัน ต้องอธิบายให้เข้าใจครับฟาวอะไรครับ จานป้อมนะครับจานป้อม ผู้ตัดสินสมาคมที่สี่อ่าลำดับที่สี่ครับ แห่งประเทศไทยครับ
ลำดับหนึ่งใครว่าอาจารย์จิ๋วเหรอ
เจาะ แถมไม่ดีหมายเลขแปดดักไว้ระวังนะครับนี่เอาแล้วแทง แล้วลูกเตะมัวสุดตัวห้าทีสุดท้าย ดักไว้ไม่แข็งนะหน้าอกนะ มาออกทางด้านซ้าย ทางขวาเติมขึ้นมาแล้วยิงติดเซฟเดี๋ยวโอ้โหนี่เซฟเยอะผู้สาวตัว เอ็ม บี เอ
เฮ้ยพี่ลิศยิงเว้ยน้องมาเฮ้ยพี่ลิศยิงเว้ย
สนามสองมีสกอร์อีกแล้วครับ ไดโนเสาร์ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ
ประธานจิประธานยิงเอาใจหน่อยดิ
เป็นทางด้านพี่ลิสนะโอ้โหทำประตูได้ครับ เป้า เป้า ระวังระวังนะครับหมายเลขสิบห้าโดนดึงนี่ยังเอาตัวรอดไม่ได้หมายเลขแปดแปะไปทางขวาแล้ว จังแต่ แต่ยาวไปไหมไม่ เป็นออกมาแล้วหมายเลขหก เจาะเอาตัวรอดมาได้ครับ เอาแล้วขึ้นไปทางซ้ายวันนี้ได้ลุ้นล็อกเข้าซ้ายแล้ว แต่โอ้โห นิดเดียวครับเกือบ เพื่อนหมายเลขแปดโป่งสะบัดให้เป่าเป่ายังเอาชนะเจ้าคอลิกไม่ได้ครับ หมายเลขสิบห้า คืนกลับมาหมายเลขหกสิบห้า หมายเลขหก ต่อไปที่หมายเลขแปดทางขวา หกหกจะเลี้ยงไม่ดีครับโดนตัดที่บอลเลยครับ ล็อกที่บอลเต็มล็อกล็อกออกมาทางซ้ายเติมขึ้นมายิงติดบล็อกครับมีผู้เล่นบาดเจ็บครับ หมายเลขหกครับนอนเจ็บอยู่นะเข้าไปดูเพื่อนได้ครับ โอ้โหแล้วเป็นลูกโทษนะสามสองครับ
โอ้บันไลแล้ว
วีไอพี ไดโนเสาร์สามประตูต่อศูนย์เป็นพี่เอครับ
โอ้โห ลงไปยิงจุดโทษใจเหี้ยมมากทั้งเกมไม่ลงเลย ลงไปยิงจุดโทษผมบอกไปเลย
ยิงจุดโทษอย่างเลือดเย็นเลยครับ
ทั้งเกมไม่ลงนะครับ
หัวโค้งครับต้องเร่งมือนะครับฟอร์มตกแล้วช่วงนี้ครับ มีการขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ เปลี่ยนตัวเลยครับผู้เล่นที่เจ็บออกไปแล้วหมายเลขสิบเอ็ดลงมาอีกครั้งครับ สองนาทีครับแต้มแรกจะมาหรือเปล่าครับ เอ็ม อี เอ ครับ เอาใจช่วยครับ แรงกันอยู่ที่ภูมิพงษ์ครับจากที่บอลได้สวยครับหมายเลขแปดบอล ออกแล้วยังครับเป็นลูกเตะมุมนะออกไปแล้วครับ และโอ้แล้วเจาะยิงเรียบร้อยครับนั่นเลยครับ เนี่ย เนี่ยครับ เอ็ม อี เอ ครับเป็นอย่างนี้ทุกนัดครับ นำก่อนนะเล่นดีนะไม่เคยเป็นรองคู่แข่งนะ แต่จะเหี่ยวปลายแล้วจะโดนท้ายเกมเสมอนะ สิ่งที่ขาดไปคือความคือเรี่ยวแรงของนักเตะนะ ความสม่ำเสมอ เอาใหม่ครับเนี่ยยังไม่หมดเวลาครับ อีกหนึ่งนาทีครึ่งครับเอาใจช่วยครับ เอ็ม เอ หมายเลขแปดเปิดมา ดักไว้ได้ครับสี่ลงใหม่ครั้งครับ หมายเลขสี่เปิดโอ้ยอยู่หญิงครับ ระวังนะครับแย่งบอล อ่ ห้าเปิดไม่ดีครับจับไว้ได้สุขสวัสดิ์ ล็อก ตอนนี้เสียบอลเองครับ ต้องรีบครับ เอ บี เอ ต้องรีบครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดตอนนี้หมายเลขแปดดึงแล้วยังไงครับระวังกัน โอ้โหมีมือครับระวังไว้ครับ อ่ารับใบแดงแล้วโอ้โห ใจร้อนครับหมายเลขแปด ระวังด้วยครับ โอ้โหเสียตัวผู้เล่นนะครับอ่า โอ้โห เป็นลูกฟรีคิกครับของสุขสวัสดิ์ทอดพันระเบิดหมายเลขห้าเล่นสั้นๆโดนตัดไปได้ยังมีเวลาครับ เอ็ม บี เอ ยังมีเวลาครับ เอาใจช่วยเต็มที่ครับ นี่ก็ขอเปลี่ยนตัวมา เอาละแพ้เกมรับนะตอนนี้สุขสวัสดิ์ครับ ผมผู้เล่นเยอะกว่าครับ กับสกอร์ที่นำอยู่หนึ่งลูกครับ ยิงโอ้โห ตอนถึงช่วงเวลาบาดเจ็บครับ จบอย่างนี้นี่จะนำจ่าฝูงอย่างยาวๆแล้วทางหน้าสุขสวัสดิ์และผลงานดีต่อเนื่องนะ
เสียดายไปเสมอโคตรทีมมาเลย
หมายเลขสี่ครับระวังนะเข้าบอลนะ ผู้สาวตู้ ทำได้ดีครับเป่า เป่าไปลงมาต่ำแล้วเปิดเจ้าปิงไม่พลาด เจ้าปิงนี่เล่นกับทีมนี้ทำผลงานได้ดีมากครับ
เขาเล่นต่อตะหนูอ่ะ อาถรรพ์หรือเปล่าวะใครอยู่ต่อตะหนูก็พังอาถรรพ์ปะวะ
เป่าจ่ายไม่ดีอาจจะได้เป็นลูกทุ่ม
สูสีเลยอ่ะ
ระวังกันด้วยครับโอ้โห หมายเลขสาม เป็นลูกตั้งเตะครับ วางกันด้วยครับแม่ หายเกมนี้เริ่มมีอารมณ์นะไม่เอาครับไม่เอาครับระวังครับไม่เอาครับ ไม่เอาครับหมายเลขแปดหมายเลขแปดครับขอผมขอครับไม่เอาครับไม่เอาครับหยุดครับหยุดครับเจ้าของไก่ครับหยุดครับหยุดครับ ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยครับใจเย็นครับ หยุดครับหยุดครับ ใจเย็นกันครับโอ้โห ไปบอลตั้งมิกครับพี่ครับใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็น ช่วย ช่วยช่วยกันห้ามเพื่อนครับช่วยกันห้ามเพื่อนครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ ยังไม่หมดเวลาครับ MEA ครับต้องกลับสู่เกมครับตอนนี้ หมายเลขสิบห้าต้องกลับสู่เกมครับเป้า ได้ครับหมดเวลา